สำหรับเรื่องนี้มาจากเว็บไซต์ Smithsonian ซึ่งเป็นสถาบันวิจัย สถาบันการศึกษาและพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐอเมริกา และผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยรีบเรียงเอามาเล่าให้ฟังกัน โดยพวกเขาได้พูดถึงเชื้อราที่บุกรุกร่างกายของเหยื่อ และบังคับให้เหยื่อปีนขึ้นไปบนที่สูง ก่อนที่จะสิ้นใจตาย หลังจากนั้นเชื้อราจะเติบโตจนเต็มที่และปะทุออกมาจากร่างกาย เพื่อโปรยสปอร์ใส่เหยื่อที่อยู่ด้านล่าง มันเป็นเชื้อราปรสิตที่พบได้ในประเทศไทย และนี่คือเรื่องราวของเชื้อราชนิดนี้ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ สุดยอดเชื้อราซอมบี้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในธรรมชาติก็คือ เชื้อราที่มาจากสกุล Ophiocordyceps ซึ่งพบได้ในป่าของประเทศไทย หากใครนึกไม่ออกว่าเชื้อราแบบไหน ก็ลองนึกถึงถั่งเช่าที่เป็นยาจีนนั่นแหละ โดยถั่งเช่ามันเกิดจากหนอนที่ติดเชื้อราที่ชื่อว่า Ophiocordyceps sinensis หรือที่รู้จักกันในชื่อ Cordyceps sinensis แต่บางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าความจริงพวกมันอยู่กันคนละสกุล ซึ่งอย่าเพิ่งไปคิดให้ปวดหัวกับเรื่องนี้ เรามาเข้าเรื่องของเชื้อราซอมบี้ที่พบในประเทศไทยกันก่อน สำหรับเชื้อราที่พูดถึงในเรื่องนี้คือ Ophiocordyceps unilateralis หรือที่เรียกว่าเห็ดมดซอมบี้ โดยเจ้าเห็ดมดซอมบี้จะพบได้ในป่าของประเทศไทยและมีอย่างน้อย 6 ชนิดย่อย ในญี่ปุ่นอีก 1 ชนิด และก็เป็นดังชื่อ เป้าหมายของเชื้อรานี้คือมดนั่นเอง จากงานวิจัยระบุว่าเมื่อเชื้อราบุกเข้าไปในร่างกายของเหยื่อได้สำเร็จ ก็จะไม่มีหนทางแก้ไขได้แล้ว เพราะผู้บุกรุกจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่วันเหยื่อจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะตายเหยื่อจะถูกบังคับให้ปีนขึ้นไปที่สูง จากนั้นร่างกายที่ติดเชื้อจะรอคอยเวลาให้เชื้อราโตเต็มที่ แล้วจะปะทุมาจากด้านหลังเหนือศีรษะของเหยื่อ เพื่อโปรยสปอร์ใส่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านล่าง และจะเริ่มวัฏจักรใหม่อีกครั้ง แม้มดซอมบี้ตัวเดียวจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ในภาพยนตร์เรื่อง Night of Living Dead ศพที่เคลื่อนที่ช้าเหล่านี้มีนิสัยดุร้าย พวกมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และพวกมันก็ถูกควบคุมโดยพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ โครงเรื่องของภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับซอมบี้ก็จะเป็นประมาณนี้ และมดซอมบี้ก็จะคล้ายๆกัน เพียงแต่มดพวกนี้จะไม่เข้าไปโจมตีเหยื่อตรงๆเหมือนกับซอมบี้ในหนัง เห็ดมดซอมบี้มันจะคล้ายกับปรสิตที่รบกวนสัตว์ขาป่องหลายชนิด ตั้งแต่ผีเสื้อไปจนถึงแมลงสาบ แต่จะมีประสิทธิภาพมากเป็นพิเศษเมื่อมันเข้าไปในร่างกายของมด ซึ่งจะทำให้มันควบคุมพฤติกรรมของมดได้อย่างง่ายดาย ในป่าของประเทศไทย เห็ดมดซอมบี้จะมีเป้าหมายหลักไปที่มดที่คอยหาอาหารบนพื้นดิน และทำรังบนที่สูง และเมื่อพวกมันติดเชื้อ มดเหล่านี้จะเริ่มนับถอยหลังสู่ความตาย สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ เห็ดมดซอมบี้จะไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมด มันจะเข้าไปเติบโตข้างๆสมองของมด และเมื่อพวกมันมีมากพอ เห็ดมดซอมบี้จะหลั่งสารประกอบที่เข้าไปควบคุมระบบประสาทส่วนกลางของมด มันจะบังคับให้มดออกจากรัง จากนั้นจะปีนขึ้นที่สูง โดยปกติจะสูงประมาณ 25 เซนติเมตร มันจะเลือกทำเลเหมาะๆ ซึ่งมักจะอยู่ใต้ใบไม้ที่แสงสว่างส่องถึง แล้วมันจะกัดใบไม้ จากนั้นมันจะล็อกกามเอาไว้ เพื่อไม่ให้หลุดไปไหนแม้มันจะตายก็ตาม ซึ่งพฤติกรรมนี้ถูกเรียกว่า Death Grip จากนั้นมดจะตายลงอย่างช้าๆ พร้อมๆกับเห็ดมดซอมบี้ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ บริเวณที่มดติดเชื้อตายจะถูกเรียกว่าสุสาน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณที่มีมดอยู่กันอย่างหนาแน่น และกินพื้นที่ประมาณ 25 ตารางเมตร ผลที่ได้คือเห็ดมดซอมบี้จะกระจายสปอร์ไปยังมดที่อยู่เบื้องล่างเป็นจำนวนมาก จนทำให้มดอื่นๆติดเชื้อ และวัฏจักรจะดำเนินต่อไปซ้ำๆ จนกลายเป็นสุสานมด สุดท้ายอาณานิคมมดแถวนั้นก็อาจจะถูกทำลายไปเลยก็ได้ แต่ก็ต้องใช้เวลานานมาก เนื่องจากรังมดอยู่สูงกว่าเขตสุสาน ตราบใดที่รังมดยังผลิตลูกหลานออกมาได้มากพอ พวกมันก็ยังคงอยู่ แม้จะมีมดตายไปบ้างก็ตาม นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนยังได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เมื่ออยู่ที่สูงพวกเขาพบว่าเชื้อราพวกนี้จะเติบโตได้เร็วผิดปกติ กล่าวคือเห็ดมดซอมบี้มีความไวต่อแสงจึงโตได้เร็ว แต่พวกมันก็ไม่ชอบฝน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงบังคับมดให้ไปอยู่บริเวณที่กันฝนได้และมีแสงแดดส่องถึง ซึ่งใต้ใบไม้บางๆจะเหมาะที่สุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ทำให้นักวิจัยงุนงงก็คือ เมื่อเชื้อราซอมบี้2ชนิดเข้าครอบครองร่างกายเดียวกัน พวกมันจะแย่งชิงการควบคุมกันหรือไม่ หรือพวกมันจะแบ่งกัน แล้วพวกมันทำกันยังไง ซึ่งนักวิจัยยังคงต้องศึกษากันต่อไป เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเห็ดมดซอมบี้ที่พบในไทย คือปรสิตที่ประสบความสำเร็จที่สุดในธรรมชาติ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย